ออกอย่างนี้เปิด
ครับครับเปิดตอนนี้น้ำก็ไหลเข้าไปในเครื่อง
ตรงนี้ ปิดวาล์วน้ำคลองไว้
เปลี่ยนน้ำเข้าไปในเครื่อง
เข้าในเครื่อง
อ่า
นี้จะเป็นรูน้ำเข้าในถังครับ จะมีวาล์วปิดเปิดอยู่ตรงนี้ให้
อืม ซึ่งมาจากดูจากน้ำคลองตรงนี้
ดูจากน้ำคลองครับ
มีวาล์วเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่า
ตัวนี้ก็จะมีวาล์วส่วนเวลาดูดน้ำคลองเราต้องปิดวาล์วถังตัวนี้ไว้ปิดไว้อย่างนี้
อืมอืมอืม
ระบบน้ำออกเราจะออกทางนี้นะฮะ จะเป็นที่ฉีดดับเพลิง เราจะมีสายให้เป็นสายนิ้วครึ่ง ตัวนี้ จะมีหัวสมเร็วให้
แล้วถ้าเกิดเป็นเวลาเปิดไม่มีน้ำคลองอ่ะน้ำก็จะไหลออกจากรูท่อนี้ใช่ไหมฮะแล้วฉีดก็ฉีดรูเล็กนี่
แล้วฉีดออกรูนี้รูเล็กนี่
ฉีดรูเล็กเออโอเคโอเค
ครับ ตัวนี้ก็คือปิดวาล์วน้ำคลองเข้า
อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับ โอเคขอบคุณครับ